เทศกาลเจปีนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาละเว้นชีวิตกับเมนูซูชิโรลโอซาก้าเจ หลังจากเราหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมเราก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ กับน้ำส้มสายชูผสมกันนะครับ มาเริ่มปั้นซูชิกันเลยนะครับ เราก็นำสาหร่ายมานะครับ ข้าวนะครับ เกลี่ย ให้ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ โอเค เราก็นำไส้นะครับ ผักดองญี่ปุ่น แตงกวา ตามด้วยแครอท และตามด้วยเห็ดนะครับ วิธีการห่อนะครับ ก็จับแล้วห่อ ให้ผ่าน ไส้ไปนิดนึงแล้วก็กดให้แน่นนะครับปึ๊บ ถ้าพอถึงนี้กดอีกรอบนึง ก็ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ